สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับมื้อคืนนี่เป็นจังได๋แน่เนาะครับ มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ ครับ สำหรับตัวเลขเป็นชุดของลาวเนาะครับเนาะ มื้อคืนนี่ครับ เป็นลาวพัฒนามื้อคืนนี่ครับ ครับ คืนวันที่ 15 แล้วครับ งวดวันที่ 15 นะครับเนาะ ครับ เป็นของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ งามๆ นะครับเนาะ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ ก็คือสิมีผู้ได้โชคผู้ได้หมานอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ขอฝากไปเด้อครับเด้อ สำหรับตารางอาจารย์ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ลาวเมื่อคืนนี้มันออก 42 บนครับ เลข 2 ตัวมีอยู่ 42 54 ครับ 54 ครับ สำหรับเลข 3 ตัวกัน 15 42 54 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับของปู่ขุนครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้รูด 7 กับ 0 0 กับ 7 ครับ ก็หลุดไปครับ หลุดไปก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ สำหรับตัวเลข เลขกันของเพิ่นกับ 8 กับ 3 เด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วครับ เมื่อคืนนี่แหละครับ ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ อันนี้ลาวพัฒนาครับ สรุปให้เบิ่งครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาแหละครับ ชุดของเซียนนอนนานะครับเนาะ ครับ 42 54 ครับ เพิ่นก็ให้มา 0 รูดไปที่ 0 กับ 5 นะครับ ครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็ 1 2 1 4 5 9 0 ครับ 45 54 แหละครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็ 05 05 52 ครับ บ่แม่น 42 แล้วครับเนาะ 52 54 เข้าเต็มๆ แล้วครับ 54 เด้อครับเด้อ เข้า 54 เนาะครับเนาะ ตัวนี้ครับ 54 40 90 59 เลขเป่าของเพิ่นก็ 00 99 1 เลข 3 ตัว เลข 3 ตัวเกือบแตกครับ โอ้ เกือบแตกของเพิ่นตัวนี้ครับ เลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ครับ มันออก 2 1 2 5 4 254 อันนี้ 154 ครับ เกือบแตก 3 ตัวครับ โอ้ ของเพิ่นงามครับ 54 เพิ่นเข้าอยู่ครับเนาะครับ 54 เพิ่นก็เข้า รูด 5 ก็สิได้รูดอยู่เนาะครับเนาะ ถึงรูดต้องเจาะล่ะครับ ครับ ครับ 154 นะครับเด้อ 145 โอ้ เกือบแตก 3 ตัวพุ่นละครับ น้อยเดียวครับ ผิดแต้มเดียวนะครับเนาะ โอ้ เซียนนอนนาครับ มาแฮงอยู่ครับ วันจันทร์มาแฮงตลอดครับ พยายามเบิ่งเด้อครับเด้อ จับไว้ มาแฮงครับ มาแฮงหลายครับ อันนี้เป็นของหลานเมืองนอกครับ ของหลานเมืองนอกนะครับเนาะ ส่งมาให้ด่วนๆ ฟ้าวๆ ล่ะครับ อันนี้ครับ เข้าเต็มๆ ของเพิ่นครับ รูด 4 กับ 5 ครับ 4 กับ 5 จับคู่มาให้กับ 445 ครับ 445 ครับ 595 190 ครับ เลข 3 ตัวครับ มีอยู่ 3 หางของเพิ่นครับ จับคู่มาให้กับ 42 กับเข้า 42 4 54 แหละครับ เข้าหมดทั้งบนทั้งล่างเลยครับ นี่ครับ เข้าเนาะครับเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ 41 โอ้ เพิ่นมัก เข้าหมดเต็มๆ เลยครับ 42 54 ครับ แต่ว่า 5 45 นี่ มันเป็นตัวกลับครับ เข้างามๆ แหละครับ เข้าเต็มๆ เต็มเม็ดเต็มหน่วยของเพิ่นแล้วครับเนี่ย งามครับ สำหรับเลขมันออกก็ 42 ครับ 42 54 เข้าเต็มๆ ครับ แม่นแม่นแม่นครับ ยอมรับเลยครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับ มางามครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ ครับ จบไปเนาะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาครับ ถ้าวันพุธล่ะครับ มื้ออื่นครับ มื้อนี้วันอังคารเนาะครับเนาะ รอวันพุธนะครับเด้อครับ รอวันพุธครับ สำหรับลาวพัฒนา ก็ผ่านไปเนาะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนา เอามาเบิ่งตอนนี้ครับ เป็นเลขหลานชายเมืองอิสราเอลแล้วครับ ครับ มื้อนี้สรุปโค้งสุดท้ายของเพิ่นแล้วครับ เป็นตัวเลขของหลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขงามๆ จากหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ ของเพิ่นก็เข้า 89 แล้วครับ ยืนยันเนาะครับเนาะ 89 งวดที่แล้วครับ ชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็จับ 89 คือเก่าล่ะครับ แต่ว่าชุดเต็มของเพิ่นอาจสิหลายแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้บน 8 กับ 9 งวดที่แล้วครับ บน 89 จับคู่มาให้ก็ 89 แล้วครับ เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ ล่างเพิ่นให้ 9 ก็ถือว่ามางามครับ ครับ 9 เนาะ ครับ มันไปออกล่างครับ อันนี้เป็นชุดบน แต่ว่ามันไปออกอยู่ล่างครับ ล่างออก 89 เนาะครับเนาะ บนมันออก 445 นะครับ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อ 544 เนาะ 544 สำหรับชุดงวดที่แล้วครับ อันนี้เป็นชุดงวดที่แล้วครับ ครับ ยืนยันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ ของหลานชายครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่น ชุดเต็มเพิ่นให้บนมากะ 6 กับ 8 ครับ เอาแตตัวกลมครับ เอาแตตัวกลม มันหลายตัวก็จริงครับ เอากลมเนาะครับ 68 80 83 16 ล่ะครับ 66 เนาะครับเนาะ 64 ครับ เอางามๆ สำหรับเลขของเพิ่นก็ได้ สามตัวก็มีอยู่ 678 ครับ เลขสเตทครับ 678 เนาะครับเนาะ 611 ครับ 611 สำหรับล่างมันก็ให้ 7 กับ 1 แหละครับ 1 กับ 7 เนาะ จับคู่ก็เอาตัวกลมนะครับเด้อ 17 18 78 นะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ งวดวันที่ 17 มกราคม สิฮอดนี่แหละครับ ครับ เลขใกล้ๆ จ่อๆ นี่ละครับ เลขมาแล้วนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่มันจั่งถืกรางวัลใหญ่ จั่งได้หลายเนาะครับเนาะ ครับ งาม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ชุดเต็มของเพิ่นครับ อันนี้เป็นเมืองอิสราเอลครับ ครับ มาเบิ่งโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ ครับ ชุดนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเมืองอิสราเอลครับ ครับ งวดประจำวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 นะครับเนาะ ครับ วันที่ 17 มกราครับ วันที่ 27 มกราครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ งามๆ ตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขเมืองอิสราเอลโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ เพิ่นให้มาบน 6 กับ 8 ครับ จับคู่มาให้ก็ 68 80 64 66 38 58แหละครับ กลม 58นะครับเด้อ 80 กลมครับ 80 68 กลมครับ เลขทั้งหมดมีอยู่ 6 คู่ครับสำหรับบนครับ สำหรับล่างเพิ่นให้ 1 กับ 7 คือเก่าครับ จับคู่มีอยู่ 4 คู่ครับ กลมมีอยู่ 2 กลมเนาะครับเนาะ ครับ มักกะจังจัดเด้อครับเด้อ ขัดกะจังผ่านครับสำหรับตัวเลขครับ เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ครับ สำหรับผู้มักผู้ชอบนะครับ ผู้ขัดกะผ่านเด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นจับคู่ให้ก็ 18 19 นะครับสำหรับล่างเนาะครับเนาะ ครับ 78 14 เหรอครับ 14 ก็มางามอยู่ครับ ครับ 18 นะครับเนาะ ตัวกลม 18 กับ 14 สำหรับตัวล่างครับ สำหรับเลข 3 ตัวเพิ่นจับมาให้ 2 คู่ 2 หางเนาะครับเนาะ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ เลข 3 ตัว 678 ครับ 611 ครับ ครับ ถือว่าเก่งมาทั้งสองแหละครับ เก่งมาทั้งสองตัวนะครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ ครับ ยืนยันว่าเป็นโค้งสุดท้ายของเลขหลานเมืองอิสราเอลแหละครับ ครับ เลขหลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเด้อ ครับ สำหรับตัวเลขทางช่องเชียงยาพาเลาะได้นำเสนอมาครับ แต่ละชุดแต่ละงวดครับ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ งวดวันที่ 17 เด้อครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ สำหรับทางช่องครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ